สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมอัปเดตดวงความรักของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังกันนะคะ ว่าตอนนี้ความรักของคุณกับคนที่คุณนึกถึงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้พี่ไพ่ช่วยบอกกันนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ระหว่างคุณกับคนที่คุณคิดถึง น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรบ้าง ใบแรก 9ไม้เท้า 8ดาบ 10ดาบ 3เหรียญ Tower พลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่มีมานะอุตสาหะ มีความตั้งใจ มีความอดทนมากๆ ในทุกๆเรื่อง ในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณก็มักจะเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบเยอะกว่าใครเขาเพื่อน ทำงานทุ่มเทแบบอย่างหนัก บางครั้งหรือบ่อยครั้งเลยที่คุณจะต้องแบบกลับบ้านเป็นคนสุดท้ายอะ ต้องคอยเก็บงาน คอยเช็คงาน คอยทำทุกสิ่งทุกอย่าง หรือถ้าหากบางคนมีธุรกิจส่วนตัวก็แบบอยู่ในภาวะที่ก็ตึงๆสุด คืองานใกล้จะสำเร็จ แต่ก็แบบมันไม่ง่ายเลยอะ คุณต้องใช้ความพยายามมากๆ ในการที่จะทำหรือขยายหรือขายผลงานของตัวเองในช่วงเวลานี้ คุณดูแบบ คุณต้องเหมือนลงใจลงแรงทำไปเยอะมากๆอะ แต่เหนื่อย แต่คุณก็ไม่ยอมปล่อยนะ คุณก็ไม่ยอมท้อ คุณก็สู้สุดชีวิตเหมือนกัน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่อดทน ไม่ว่าคนรักของคุณน่ะจะพูดจาไม่ดีใส่คุณ จะด้อยค่าคุณ ไม่เอาใจคุณ หรือหาเรื่องทะเลาะกับคุณ คุณมักจะเป็นฝ่ายที่พยายามจะเข้าใจเขา อดทน ไม่อยากทะเลาะด้วย ในอดีตคุณอาจจะแบบเคยทะเลาะกัน ไม่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันในหลายๆเรื่อง เช่น ไปเที่ยวกัน ไปทานข้าวกัน อยากไปกัน2คน แต่เขาดันแบบหนีเพื่อนมาด้วยอย่างเงี้ย แล้วมันกลายเป็นว่าอ้าวไม่ได้ไปกัน2คนอีกแล้วในวันพิเศษวันอะไรก็แล้วแต่ต้องมีเพื่อนติดสอยห้อยตามมาตลอดมันก็ไม่ใช่หรือเปล่าคุณคิด มันรู้สึกว่าทำไมเราไม่เคยได้อยู่กัน2คนเลยทำไมต้องมีปัญหาตรงนู้นตรงนี้มาตลอด หรือเขาอาจจะทิ้งให้คุณอยู่คนเดียวบ่อยๆ หรือบางคน คบอยู่กับคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม คุณก็อาจจะเจอประเภทที่แบบว่า มามาหายหาย หรือมาแบบ มาในช่วงโปรโมชั่นช่วงจีบกันใหม่ๆก็เอาอกเอาใจคุณจีจ๋าพูดดีทักมาหาคุณทุกวัน แต่พอเวลาผ่านไปกลับกลายเป็นว่าเขาค่อยๆเงียบ ทักไปวันนี้พรุ่งนี้ค่อยตอบ หรือ3วันตอบทีแล้วก็หายไปเลย กลายเป็นคุณที่ ทำงานในความสัมพันธ์อยู่คนเดียวเช่นทักไปหาเขา เป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าทำอะไรอยู่กินข้าวหรือยัง คือคุณน่ะ พยายามมองโลกในแง่ดีพยายามทำแต่สิ่งดีๆให้กับเขา เพราะคุณน่ะเลือกที่จะ มองแต่สิ่งดีๆเลือกที่จะจำสิ่งดีๆคุณยังคิดว่า ไม่เป็นไรน่ะแต่ก่อนเขาก็เคยเอาอกเอาใจเราแต่ก่อนเขาก็เคยทำกับเราดีนี่นาแต่ก่อนเขาก็เคย take care เราเคยใส่ใจเราเคยมี moment ที่น่ารักน่ารักกับเรานี่นา คุณก็คิดว่า ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ฉันทนได้ เข้าใจเขาอาจจะหัวเสีย หรือหงุดหงิด จากเหตุใดก็แล้วแต่ไม่เป็นไร มาลงกับคุณคุณก็ไม่เป็นไรอภัยได้เดี๋ยวเขาก็คงจะหายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาน่าจะดีขึ้น คุณก็ได้แต่หวังว่าเขาจะดีขึ้น แต่พอนานวันไปนานวันไป มันกลับกลายเป็นแย่ลงแย่ลง เขากลับกลายเป็นคนที่ เอาแต่ใจมากขึ้น เรียกร้องความสนใจมากขึ้น นิ่งใส่คุณมากขึ้น ทำเหมือนคุณไม่มีตัวตน นึกจะหายก็หายไปเลย ไม่เคยแคร์คุณเลย เขาทำตัวเองเหมือนเป็นคนโสด คนภายนอกก็มองว่าเขาดูโสด ดูสนุกสนาน ดูดีชอบไปเที่ยวสังสรรค์ กับกลุ่มเพื่อน ทั้งหญิงและชาย และทิ้งให้คุณอยู่โดดเดี่ยวเหงาๆบ่อยครั้ง และคุณเองก็ต้องเป็นฝ่ายที่คอยโทรตามเขาไลน์หาเขาเช็คเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรกับใคร หนักสุดก็อาจจะบางคู่บางเคสอาจจะแบบ ไปเที่ยวเสร็จ เอารถคุณไปใช้ด้วยแล้วไปเกิดอุบัติเหตุด้วยไปส่งเพื่อนเพื่อนผู้หญิงอีกต่างหากตอนกลางคืนกลางค่ำไปเกิดอุบัติเหตุ ก็ไม่รับผิดชอบก็ตามให้คุณไปช่วยเขาอยู่ดี คือ แทบจะไม่ได้มีอะไรที่จะแบบทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมาเลยอะ สร้างแต่ปัญหามาให้กับคุณแล้วพอคุณจะพูด จะเคลียร์จะทำความเข้าใจเขาก็ไม่ฟัง เขาก็ตะแบงเถียงกับคุณ เขาก็มั่นใจว่าเขาเป็นฝ่ายที่ถูกเสมอ คุณก็ได้แต่อดทน อดทน เพื่อประคับประคองให้ความรักครั้งนี้มันผ่านไปได้ แต่ยิ่งนานวันน่ะ มันยิ่งเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ จนคุณรู้สึกเหนื่อยแล้ว รู้สึกว่าไม่อยากจะทนอีกต่อไปแล้วอ่ะ อยู่ไปก็มีแต่ความเครียด มีแต่ความกังวลสงสัย แล้วก็ไม่เคยได้รับคำตอบจริงๆสักที จนคุณเริ่ม อยากจะหยุดแล้ว อยากจะ move on จากความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณไม่โอเคแล้วอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ต่อไปมันจะมีแต่ ความเครียดแล้วคุณจะแย่ลงสุขภาพคุณก็จะ เสียไปหมดทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ คุณยอมเดิน move on มาจากความสัมพันธ์ ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจเจ็บปวดตรงนี้คุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว คุณอยากจะเดินไปข้างหน้า คุณคิดเสมอว่าทางข้างหน้ามันย่อมดีกว่าตรงนี้แน่นอน บางคนบางเคสอาจจะคบอยู่กับคนแดนไกลนะคะ หรือคนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาต่างวัฒนธรรม หรือคบอยู่กับคน ไทยที่ทำงานอยู่ต่างแดนก็เป็นได้ คุณกับเขาอะ มีสถานะที่ไม่ชัดเจนอะหรือไม่เคยได้รับสถานะใดๆจากเขาเลย แต่คุณรู้สึกดีกับเขา เพราะว่าในช่วงเวลาที่คุณกับเขารู้จักกัน เขาก็ทำตัวน่ารักใส่คุณ เขาก็เอาใจคุณ เขาก็จีบคุณ เขาพูดจาดีกับคุณ เข้าหาคุณ ทุกวัน ทักมาหาคุณ อ่อนโยนกับคุณ ทำตัวน่ารักกับคุณ หว่านเสน่ห์ใส่คุณ แต่ พอเวลาผ่านไปเนี่ย มันกลายเป็นว่าเหมือน มันไม่ใช่ เห็น คือคุณคิดว่าถ้าเกิดคนรักกันเขาก็ต้องพัฒนาให้มันชัดเจนสิ ยิ่งเวลาผ่านไปก็ยิ่ง มันก็ต้องมีสถานะที่มันชัดเจนมากขึ้น มีการพัฒนามากขึ้น แต่เปล่าเลย มันเหมือนกับเขาเนี่ย ไม่คิดจริงจังกับคุณอ่ะ เหมือนมาจีบคุณเล่นๆ ตามสไตล์คนเจ้าชู้หรือเปล่า คุณรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ และยิ่งถ้าคุณคบอยู่กับคนต่างชาติหรืออยู่ไกลจากคุณเนี่ย บางทีมันมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร เรื่องเวลาที่มันไม่ตรงกัน ยิ่งเวลามีปัญหากัน มันทำให้การปรับความเข้าใจกันน่ะ มันเป็นไปได้ยาก แล้วเขาเองก็ไม่คิดจะอธิบายให้คุณฟังด้วย พอคุณถามไปเขาก็ ทำเป็นนิ่งเงียบเฉยไม่ตอบ หรืออาจจะ ตัดบทคุณไป หรืออาจจะพูดจาแรงๆใส่คุณก็ได้ เพื่อให้คุณไม่ต้องซักถามต่อ คุณเก็บความคิด ความกังวล ความไม่สบายใจ คุณเสียความรู้สึกกับเขามาเยอะมาก จนวันหนึ่งเนี่ยคุณรู้สึกว่าไม่ไหวละ คุณไม่เอาแล้วล่ะ ความสัมพันธ์แบบนี้อ่ะ คุณไม่ทะเลาะด้วยแล้ว คุณไม่เถียงด้วยแล้ว คุณไม่ได้อยากเอาชนะ หรือใดๆแล้ว คุณยอมที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น คุณหันไปโฟกัสในเรื่องของงาน เรื่องของเงินแทน คุณมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม จากแต่ก่อนที่คุณอาจจะเคยไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต คืออยากจะอยู่ทนอยู่อย่างนั้นน่ะ คุณคิดว่าตรงนี้มันคือ comfort zone ของคุณ คุณไม่กล้าที่จะก้าวออกมา คุณไม่มั่นใจในตัวเอง คุณคิดว่าการที่ต้องอดทนอยู่กับเขา การที่ต้องเจอสภาวะแบบเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันคือถูกต้องแล้ว คือรักเขา แต่เมื่อมันเจ็บถึงที่สุด คุณก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันเจ็บจนจบแล้ว จนมันไม่ไหวแล้วอะ แล้วคุณก็มั่นใจว่าไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร มั่นใจว่ามันต้องดีกว่าตรงนี้แน่นอน แล้วคุณก็ move on เดินออกมาเลย แม้คุณจะผิดหวังจากเขานะคะ แต่คุณก็ไม่เคยหมดหวังในเรื่องความรัก คุณคิดว่าสักวันคุณจะต้องได้เจอกับรักแท้ของคุณแน่นอน คุณจะต้องสมหวังในความรัก จะต้องมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน คุณคิดแบบนี้ คุณคิดดีมากเลยนะคะ คุณคิดบวก และคุณก็เปิดใจพร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน คุณเปิดใจให้กับตัวเอง คุณรักตัวเอง คุณไม่จมอยู่กับความรู้สึกเก่าๆ ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไง คุณไม่เอาแล้ว คุณเดินหันหลังให้กับอดีตละ คุณก้าวไปข้างหน้า คุณมีความสุขขึ้น คุณมั่นใจมากขึ้น รูปร่างหน้าตาคุณดีขึ้น เพราะคุณหันมาดูแลตัวเอง คุณมารักตัวเอง คุณใส่ใจตัวเอง ในขณะที่ตัวเขานะคะ รู้สึกเจ็บปวดเสียใจ และเจ็บหนักมากกับการที่ต้องสูญเสียคุณไป คนคนนี้เจ็บแบบแทบจะตรอมใจตายเลยด้วยซ้ำในชั่วโมงเนี้ย เพราะคุณหันหลังให้กับเขา คุณไม่ใส่ใจแล้ว คุณ move on จริงๆแล้ว เขากลับเป็นฝ่ายที่แบบมี passion ต่อคุณมาก คิดถึงคุณ โหยหาคุณ อยากทักมาหาคุณ อยากเดินทางมาหาคุณ อยากมาพูดดีกับคุณ เขาตามส่องตามดูคุณตลอดในทุกสื่อโซเชียลเลย ยิ่งเวลาเนี้ยเขายิ่งรู้สึกคุณทำไมช่างดูดี ช่างสวยงาม ช่างดึงดูด ช่างมีเสน่ห์กับเขาเหลือเกิน เขาตามดูคุณไม่หยุดเลยนะคะ เขา รู้ใจตัวเองและชัดใจตัวเองว่า เขาอะ รักคุณมาก ชอบคุณมาก อยากกลับมาคืนดีกับคุณมาก แต่ด้วยความที่ว่าเขามีอีโก้เยอะ มีความใจร้อน พูดจาไม่คิด ใช้แต่อารมณ์กับคุณ เวลาที่ คุณเคยเสียใจกับเขาเนี่ยแทนที่เขาจะพูดดีเขากลายเป็นแบบ ไม่ใส่ใจคุณไม่พอ ยังพูดจาห้วนๆหรือพูดจาหยาบคายหรือพูดอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจอ่ะ มันเลยตอนนี้มันเลยทำให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่จะต้องมานั่งเสียใจแทนเพราะยิ่งนึกไป มันก็มีแต่ภาพที่ว่าเขาทำไม่ดีกับคุณเยอะมาก คนคนนี้กำลังเสียใจนะคะ แล้วก็อยากได้โอกาสจากคุณ อยากกลับมาหาคุณ อยากให้คุณมาใจดีกับเขา อยากให้คุณมาดูแลเขาเหมือนเดิม เขาแทบจะแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะเนี่ย คุณน่าจะเป็นคู่ที่มีประเด็นกันนะคะเนี่ย บางคู่บางเคสอาจจะจบกันแบบ ไม่สวยอ่ะ อาจจะจบกันแบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องยอมล่าถอยออกมาจากความสัมพันธ์น่ะ ทั้งๆที่เจ็บปวด อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายเอาชนะ ในตอนแรกก็คิดว่าตัวเองชนะ แต่เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งยอมแพ้ ไม่ต่อกรด้วยและยอมจากไปเงียบๆ ไอ้ฝ่ายที่คิดว่าตัวเองชนะ เอาชนะมีอีโก้เนี่ย ก็รู้สึกว่าแย่ ไม่ได้รู้สึกว่าชนะแล้วดีนะ รู้สึกชนะบนความพ่ายแพ้ของตัวเองเช่นกันน่ะ เพราะก็ไม่ได้มีความสุขเลยนะ ตั้งแต่ที่ไม่ได้พูดคุยกันหรือเงียบใส่กัน หรือบล็อกกันเนี่ย มันทำให้รู้สึกอึดอัดทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ฝ่ายคุณน่ะน่าจะ มีความรู้สึกดีขึ้นมามากแล้วอะ หลังจากที่เจ็บมาเยอะหรือทำงานในความสัมพันธ์มาเยอะ คุณเหนื่อยมาเยอะแล้วอะ คุณตอนนี้คุณค่อยๆปรับตัวปรับใจแล้วก็ พยายามที่จะแบบ ดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้แบบ balance สมดุล มีอารมณ์ที่เสถียรขึ้น ไม่เหวี่ยงไม่งอนไม่นอย คุณมีความสุขมากขึ้น ในขณะที่ฝั่งเขาเนี่ยกลับกลายเป็นว่า กระวนกระวายใจมากขึ้น รู้สึกอึดอัด รู้สึกแบบ ไม่อยากจะหาทาง กลับมาคืนดีกับคุณน่ะ แต่ด้วยความที่เขาเล่นใหญ่เอาไว้เยอะไงคะ มันกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเขากำลังคิดหาวิธีการที่จะทำไงอ่ะที่แบบ ดีคืนดีกันโดยที่เขาไม่เสียฟอร์ม โดยที่เขายังรู้สึกว่าเป็นผู้ชนะอยู่ เพราะเขาเคยคิดว่าคุณน่ะน่าจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา คุณน่าจะต้องโหยหาเขาต้องง้อเขาตลอดเวลา แต่พอครั้งนี้คุณกลับ ไม่สนไม่ง้อ ไปก็ได้อยู่กับตัวเองก็ได้ เมื่อคุณตัดใจได้จริงๆอ่ะ เขาก็เริ่มใจเสียแล้วทำไมยิ่งเวลาผ่านไปทำไม คุณเงียบขนาดนี้ล่ะ ปกติต้องตามง้อเขาสิ ต้องพยายามคุยกับเขาสิ เขาก็งงไปเลยว่าแบบ ทำไมคุณเปลี่ยนไปขนาดนี้อ่ะ คุณมีใครหรือเปล่า หรือคุณหมดรักเขาแล้วเหรอหรืออะไรเขายิ่งสงสัยยิ่งตามส่องตามดูคุณ ยิ่งแล้วยิ่งเวลาผ่านไปเขายิ่งรู้สึกแบบใจร้อนมากอึดอัดมาก ไม่รู้จะหากลยุทธ์อะไรมาทำให้คุณแบบ ติดต่อไปหาเขาไปง้อเขา ตอนนี้เขาเองก็มืดแปดด้านไม่รู้จะแก้ไขปัญหาในความสัมพันธ์นี้ยังไง ใจ อยากจะกลับมาคืนดีแล้วแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงอีโก้มันก็ค้ำคออยู่อยากจะดีแต่ไม่อยากเป็นคนง้อมันมีด้วยหรอแล้วมันจะได้ดีกันหรอคะ <laughs> แต่ไพ่ก็บอกว่า คุณน่ะ จะนิ่งแล้วนะคุณจะไม่ทำอะไรกับความรักครั้งนี้อีกแล้วคุณเจ็บมาเยอะแล้วคุณขอพักกายพักใจ คืออะไรจะเกิดขึ้น คุณก็ไม่สนละเขาจะทักมาเขาจะไม่ทักมาเขาจะบล็อก หรือจะปลดบล็อกหรือจะรักหรือจะไม่รักจะกลับมาหรือไม่กลับมา คุณไม่เอาแล้วคุณเหนื่อยคุณขอพักร่างดีกว่า คุณอยากนอนให้เต็มอิ่มอยากนอนแบบมีความสุขฟื้นฟูร่างกายอยากดูแลตัวเองเพื่อให้มีสุขภาพแข็งแรงมีจิตใจที่ มีความสุข ไม่ดิ่งไม่นอยไม่เศร้าไม่ทุกข์ใจอีกแล้วคุณไม่อยากให้ อารมณ์คุณสวิงเหมือนตอนที่อยู่กับเขาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุณไม่อยากเป็นอย่างนั้นอีกแล้ว ในขณะที่ฝั่งคุณนิ่งเงียบ คราวนี้มันชัดเลยอ่ะ มันกลับกลายเป็นว่าเขาอ่ะ เจ็บจมกองน้ำตาเลยค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เขาเองก็คาดไม่ถึง ตอนนี้เขารู้สึกว่ามันพังมากเลยตัวพังใจพังแล้วคิดว่า มันความรักครั้งนี้มันน่าจะจบจริงๆแล้วใช่ไหม เขาไม่อยากจะเชื่อว่าความรักมันจะจบจริงๆเขายังหวังว่าเขากับคุณจะได้กลับมาคืนดีกันอีกนะคะ หมอขอให้กำลังใจสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ